สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายเมื่อสุขุสุขคนค่ะเมื่อนี้มาพบพ้อกับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์อีกเช่นเคยค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้นะคะหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์นะคะจะพาพ่อแม่พี่น้องนะคะมาดื่มน้ำเต้าหู้เพื่อสุขภาพค่ะน้ำเต้าหู้แซ่บๆพี่น้องค่ะเพื่อสุขภาพบำรุงร่างกายเฮาเนาะพี่น้องเนาะเครื่องเคียงเพิ่นก็มีหลายนะคะทุกคนค่ะเครื่องเคียงมีเยอะมากมีวันนี้มีลูกจากมีลูกเดือยนะคะทุกคนค่ะมีอ่าอะไรนะแป๊ะก๊วยนะคะหรือแปะก๊วยนะคะ <laughs> มีแปะก๊วยแล้วก็เม็ดแมงลักนะคะแล้วก็ลูกเดือยข้าวบาเล่นะคะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะอืมอร่อยอร่อยเลยค่ะทุกคนค่ะมาค่ะทุกคนมาดื่มน้ำเต้าหู้เพื่อสุขภาพด้วยกันค่ะแต่ก่อนอื่นขออนุญาตกินเครื่องก่อนก็แล้วกันนะคะ <laughs> นะคะก่อนจะไปกินนะคะฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe พร้อมด้วยแตะกระดิ่งรัวๆให้กับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์เยอะๆด้วยนะคะมาค่ะมาทานน้ำเต้าหู้เพื่อสุขภาพกันเลยนะคะอือหือเครื่องแน่นๆทุกคนชื่นใจค่ะทุกคนค่ะทานของมีประโยชน์นะคะทุกคนค่ะดื่มแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะมีโปรตีนสูงด้วยนะคะในน้ำเต้าหู้ของเราเนาะมาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมาดื่มน้ำเต้าหู้กันต่อเลยค่ะสุดยอดค่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มาพาทุกๆท่านนะคะดื่มน้ำเต้าหู้เพื่อบำรุงสุขภาพร่างกายนะคะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe พร้อมด้วยแตะกระดิ่งรัวๆให้กับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์เยอะๆด้วยนะจ๊ะรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะทุกคนค่ะคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ